สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาทำหมูน้ำตกกันนะคะ นำหมูติดมันไปย่างนะคะ อยากได้สุกแค่ไหนก็แล้วแต่เลยค่ะ ไปปรุงกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะก็ใส่หอมแดงลงไปนะคะ หอมแดงซอยค่ะ ใส่ผงปรุงรสนิดหน่อยค่ะ น้ำปลาค่ะ แล้วก็ข้าวคั่วค่ะ พริกป่นค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ใบมะกรูดซอยค่ะ แล้วก็มะนาวค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ชิมรสตามชอบได้เลยค่ะ แล้วก็ใส่ต้นหอมซอยลงไปนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีผักชีหรือผักชีใบเลื่อยก็ใส่ด้วยก็ได้ค่ะ แต่แม่ไม่มีนะคะ มีแต่ต้นหอมก็เลยใส่แต่ต้นหอมซอยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะจะมากินน้ำตกหมูนี่ค่ะ น้ำตกหมูแล้วก็ผักสดค่ะ น้ำตกหมู หมูอ๋อไม่ไม่ยกสิลูกไม่ต้องยกหมาม่ายกแล้ว ไม่ต้องยกครับ อืม น้ำตกหมู โอ้ ชิ้นใหญ่ หืม ไอเดียกินกับอะไรเดี๋ยวกินกับไก่ไงลูก ทอดค่ะ เออต่อไว้ พริกสดค่ะ เอาแครอทไหม อิ่มแล้วนะคะตัวเล็กอิ่มแล้วไม่อยู่แล้ว เล่นหืมเอาไปไหนให้มาม่าเหรอ อืม อืม มาม่ากินพริกมาม่ากินได้อันนี้โอนี้ไหมล่ะ อืม เอาเผ็ดเผ็ดไหมลูก ชิมไหม เผ็ดไหมล่ะไม่เผ็ดหรอก หืม อืม อันนี้ไงครับ อืมเดี๋ยวมันตกเดี๋ยวมันตก เดี๋ยวตก เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก โอ้โอ้เดี๋ยวตกลูก อืม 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 มาม่าไม่เล่นลูกมาม่ากินข้าว อืม เผ็ดเผ็ดพริกมันเผ็ดลูก อืม อืม เอาชิมไหม เอาชิมไหมเอาเดี๋ยวเดี๋ยวมาม่าให้ อืม ชิมสิ เออชิมสิ ไม่เผ็ดลูกไม่เผ็ดไม่เผ็ดครับ พริกแห้งทอดเองค่ะ หืม มากินไหม ให้มากินเหรอ พริก ไม่เผ็ดหรอกลูก อืม พริก อันไม่เอาแครอทหรอลูก เช็ดมือสิอันดูเช็ดมือสิลูก เช็ดมือสิ เช็ดมืออืม มามากินมามากินได้ นี่ไงไก่อันเดียวเอาไหม ให้มามากินเหรอ อืมไม่เผ็ดไม่เผ็ดเดี๋ยวกินได้ อืม อืม เล่นเสร็จไปล้างมือนะเนี่ยหืม เอ๊ะ จะกินก็กินลูกมาหักทำไมล่ะลูกหืม อืมเอาไปให้มาม่ากินไว้นี่ อืม หมูติดมันค่ะอร่อย ทำชิ้นใหญ่ เอาอีกไหมอ่ะ อืม อืม อืมไม่ได้ชิ้นใหญ่ๆหั่นชิ้นใหญ่ไป อืม อะไรครับ อืม เอาอีกไหมอ่ะ มาแกะก่อน พริกอันใหญ่ๆนี่มันไม่เผ็ดนะคะ กินได้ แต่พริกเนี้ยเผ็ดค่ะ พริกนี้ก็เผ็ด พริกแห้ง อร่อยไหมครับ อืม อืม ครับก่อน หมดแล้วอ่ะ เรียนดูไปหมดแล้ว อืม ข้าวไหม อืม เก่งเก่งเก่ง ให้มา อืม ขอบคุณครับ ครับ ทู พริก เอามากินพริก อะไรลูก อิ่มยังอะลูก อิ่มแล้วครับ อิ่มแล้ว ไปแล้ว สวัสดีครับก่อน อันนี้ของแอนดิวอะลูก อิ่มอิ่มแล้วกินน้ำเอาครับ พอยัง อิ่มยัง อิ่มแล้ว บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย ครับด้วย บ๊ายบาย ครับ ครับ สวัสดีค่ะ เออเอาไว้นี่เอาไว้นี่เดี๋ยวมามากิน